ไข้ไม่ลดลงเลยอ่ะเช็ดตัวก็แล้ว ทำไงดีเนี่ย
ปรึกษาพี่อัคคีเถอะ
ฉันไปเอง อัคคี ไข้เชวาไม่ลดลงเลยอ่ะ
แล้ว ยาฝรั่งของคนพวกนั้นนะ
ก็ใช้ดีแต่ว่า ใช้หมดแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ผมว่าพาเชวาไปหาสตีเว่นเถอะ
นายอ่อนมีความคืบหน้าทางเข้าป่าลับแลบ้างแล้วหรือยังครับ
ตอนนี้ยังครับ แต่พวกเราเนี่ยกำลังจดบันทึกสถิติทางเข้าอยู่ทุกชั่วโมงครับ
แล้วจุดที่พ่อกับนาตาชาหายไปให้คนไปเฝ้าเราหรือยัง
มีแล้วครับ ผมให้ลูกน้องของนายอ่อนเฝ้าอยู่ครับ
แล้วจะมีทางเข้าอื่นอีกบ้างไหม
เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสำรวจดูครับ นายอ่อนนายชัย ใจเย็นก่อน
ชาวป่าที่ช่วยคุณสตีเว่นเอาไว้ กำลังมาที่นี่ครับ
แล้ว ม่านทองมาด้วยไหมครับ
มาด้วยครับ
เกิดอะไรขึ้น
ยาของพวกคุณหมดแล้วอ่ะ ช่วยรักษาเชวาหน่อยฉันขอยาหน่อย
ได้สิ
ผมเคยเป็นหมอสนามมาก่อนเดี๋ยวผมดูให้ครับ เชิญด้านนี้
มากันหมดเลยนะครับ
ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ
เรื่องอะไรครับ
วันก่อนที่คุณบอกว่าจะให้พวกเรานำทางให้เนี่ย ยังยืนยันเหมือนเดิมหรือเปล่า
ผมว่าก็ดีนะครับ เป้าหมายเดียวกันเนี่ย เราเลยได้สมประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย
แต่เงินของผม คงไม่จำเป็นสำหรับคุณแล้วใช่ไหมครับ
แต่มันก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ
ไม่ดีกว่าครับ ผมไม่อยากถูกนินทาว่าเอาเงินฟาดหัวคนในเมื่อเราจะร่วมเดินทางกันแล้ว เรามาใจแลกใจดีกว่าครับ
ได้ค่ะ ใจแลกใจไม่คิดเงิน
ดิว
เดี๋ยว
เมื่อวันนี้ฉันได้พบเธอ ฉันก็มาได้พบ ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ